คุณลุงครับก็ได้เห็นเคยเคยเห็นในคลิปของคุณลุงนะว่าเมื่อก่อนเนี่ยตอนตอนที่คุณลุงจะไปอยู่ชลบุรีนะครับมันมีเหรียญที่คุณลุงบอกว่ามีประสบการณ์ตรงเลยนั่นคือเหรียญรุ่นไหนนะครับคุณลุงครับ
ไม่ไม่ไม่ใช่เหรียญนะ
รบกวนคุณลุงเล่า
ของผมเนี่ยมันเป็นเนื้อผง
เนื้อผงใช่ไหมฮะ
ครับ
อืม
อ่าที่แขวนอยู่หน้ารถที่แขวนอยู่หน้ารถประจำตั้งแต่ปีสี่สองที่หลวงพ่อเพราะมันมีเกษาด้วยอะไรด้วย
ฮะ
ก็คือรุ่นนี้รุ่นสมณศักดิ์
ตอนนี้ปีสี่สี่สี่สองนะครับผมเขียนสติกเกอร์ผิด
สี่สอง สี่สอง สี่สองเนี่ยหลังก็ยังมีสี่สอง
ครับอันนี้สี่สองครับ
นะครับอันเนี้ยจะไปแจกพวกตำรวจทางหลวง ก่อนเอาไปติดป้ายไง
อืม
ใช้ตำรวจทางหลวงดูว่าคนมาขโมยขโมยไอ้ไม้ป้ายมาก่อนใช้เราใช้ไม้ไม้อัดไอ้ไม้นั่นมันยังไม่อัดที่ต่อไม้อัดมันต้องแผงมันต้องใช้ไม้ไม้เขาเรียกไม้หน้าสามอะ
อ๋อ
มาทำเสาแล้วก็ต่อพวกชอบขโมยก็ให้ตำรวจเอาไปให้ตำรวจทางหลวง ที่อยู่ประตูน้ำพระอินทร์เนี่ยเขาจะดูถึงนี่ถึงไปนู่นถึงนครถึงไอ้ ชัยนาท
ครับ
แล้วก็ไปให้หนองเบนดูแถวนครสวรรค์เนี่ยองค์เนี้ยแล้วก็จะไปให้รถทัวร์ทันจิตถาวรเอาสติ๊กเกอร์ไปติดตรงประตูทางขึ้น
อืม ครับ
ใช่ไหมงานหลวงพ่อเนี่ย ไม่มีใครโฆษณาวัดไหนมีโฆษณาเงี้ยแล้วก็พวกโชเฟอร์ อ่าของ ที่สระบุรีที่วิ่งไปทางลพบุรีไปทางอ่าลำนาลายหรือวิ่งไปทางวัดหลวงพ่อคูณอะไรเงี้ยผมก็จะทำให้หมดก็ไปแจกพวกนี้หมด
อืม
เพราะว่าใครขึ้นรถมันก็ต้องรู้การไปมานะครับและอีกรุ่นหนึ่งก็ที่วันนั้นเลยก็ที่หลวงพ่อเอ่ยก็คือ เอาเอานี่แล้วกันนะเรื่องเรื่องเดี๋ยวรุ่นรุ่นเนี้ย ใบโพตอนที่กำลังจะออกงวดเสร็จเนี่ยเราก็เคยเกริ่นกับหลวงพ่อแล้วว่า
อื ม
หลวงพ่อผมได้รับข่าวมาว่าผมช่วยหลวงพ่อสร้างโบสถ์เสร็จแล้วฝังไม่เสร็จแล้วเนี่ยสงสัยจะต้องไป ต้องย้ายไปกินตำแหน่งไปไปเป็นผู้จัดการฝ่ายประกอบเป็นผู้จัดการผ้า ก็คุยกันก็นวดคุยยังไม่ทันจบ สักประเดี๋ยวมีโทรศัพท์เข้ามาเมื่อก่อนมีมือถือแรกๆไอ้ รุ่นคล้ายๆกระดูกหมา
ครับ
อ่า แล้วก็เมื่อก่อนนี้ก็มีก็โทร บอกว่า ผู้ใหญ่คุณคิดสารสินบอกว่า ให้มา รู้จักกับกำนันเปาะเขาจะมาแนะนำกำนันเปาะ
บ้านใหญ่ชลบุรี
อ่าบ้านใหญ่เพราะว่าบริษัทอยู่ตรงบางแสน
ครับ
ก็ต้อง ผมก็บอกพ่อผมต้องไปละอ่า เนี่ยเขาโทรมาจะไปฝากเนื้อฝากตัวแต่ตำแหน่งยังไม่ได้ไปไงแต่ต้องไปฝากตัวก่อน เขานั่งกิน
อืม
เหล้าแล้วก็ฟังเพลงอยู่ตรง ไอ้ โรงแรมเอสเอสตรงหัวหัวหัวหาด
ครับ
บางแสนเมื่อก่อนนี้แหลมแท่นมันยังไม่สายในมันจะตันตรงนั้นแล้วก็มันจะต้องอ้อมออกด้านหลัง
อืม
ก็ พอกำลังก้าวออก ปกติหลวงพ่อร้อยวันพันปีไม่เคยนั่นผมนะ ไม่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 เคยมาพูดอุตริว่าพระของท่านมีอภินิหารอะไรต่ออะไรแล้วก็บอกว่า คุณวินัยกลับมาก่อน แกเรียกผมคุณวินัยนะหลวงพ่อคุณวินัยกลับมาก่อนเนี่ยเขามีประสบการณ์นะเอาไป
ฮะ ก็คือองค์องค์พระสังกัจจายน์นะครับ
องค์เนี้ย อ่าองค์เนี้ยเนี่ย
อ๋อ
ผมว่า โอ้โห เราจับให้แกแจกอยู่ทุกวันทุกวัน
ครับ
ใช่ไหมเราก็นึกว่าเป็นพระย่อย แต่ว่าความศรัทธาหลวงพ่อให้มาเราก็ต้องไปวางหน้ารถ ใช่ไหมแต่ว่าองค์เนี้ยเราถือว่ามีเกศาเยอะเนี่ยรุ่นเนี้ย
ครับ อืม
บางบางคนเนี่ยฉลาดแกะเอาเกศาออกหมดเลยแล้วเอามาปล่อยกับผม
องค์องค์ของผมก็โดน
นะ
<laughs> องค์ผมก็โดน
เพราะเมื่อก่อนนี้จะลอยหน้าลงทีสี่ห้าเส้นบางเองบางองค์สิบเส้น
ครับ
นะมีเต็มเพราะว่าคือเหมือนผงพุทธคุณครั้งสุดท้ายแล้วแกก็เกืศานี่แกไม่เคยให้มา
อ ม
คือคอดบาทอ่ะแล้วมันจะว่าเต็มบาทก็เต็มบาทอ่ะนะนั่นนะครับก็ออกมาทีนี้ผมวิ่งออกจากไอ้นั่นก็ขึ้นมอเตอร์เวย์ออกจากวัดมาก็ออกหินกองมาขึ้นมอเตอร์เวย์วิ่งมา พอมาถึงลำลูกกาครับฝนก็ตกพรำๆตอนนั้นก็จะใกล้ทุ่มแล้ว มันก็ตกพรำๆมันก็มืดแล้ว รถ สิบล้อมันก็ แซงรถไอ้นั่นมาผมขับมาอย่างเร็วเลยปกติไม่เคยขับร้อยยี่สิบที
อืม
พอมันมาปุ๊บผมแตะเบรก แตะเบรกปุ๊บรถมันก็หมุนอย่างเงี้ย หมุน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 ไม่ลงถนนหมุนไปเงี้ยหมุน หมุนหลายรอบมากอ่ะ หมุนจนผมตกใจจนมาอยู่ๆมันก็ คิดถึงหลวงพ่อหลวงพ่อผมตายแน่แล้วเนี่ยไม่ทันรับตำแหน่ง มันก็มาตรง
อืม
ตรงแล้วก็วิ่งจะไปเข้าท้าย ห่างสักวางได้มั้ง
โอ้โห
แล้วรถมันก็เราก็ส่งตัวได้ประคองได้เราก็ พอมันไปมันก็หลบซ้าย เราก็บีบแต่ไฟกระพริบตีคู่มันไปว่าโห เป็นกิโลกิโลแล้วก็เอ๊ะเราจะบ้าเปล่าว่ามันก็ไม่ไม่ไม่หนับสนองเราเลยเรารอดได้ก็ถือว่าหลวงพ่อช่วยแล้วก็โอเค นี่นี่คือ คืออาการของท่าน
อืม
ที่ที่เคยนี่คือประสบการณ์ และอีกทีหนึ่งผมก็ อันนี้มันก็หลายองค์หน่อยมันก็มีทั้งที่อยู่หน้ารถเนี่ย ขององค์นี้แล้วก็ สร้อยคล้องคอมันมี ไอ้ อะไรเปิดโลกของหลวงพ่อ เป็นเป็นหลวงพ่อทวดนะครับ
ครับอ๋อหลวงปู่ทวดเปิดโลก
ที่ผมเคยเอาเออเปิดโลกอะ
ครับ
รู้สึกจะทำห้าหกนะอันเนี้ย
อ่าที่เป็นรูปหล่อใช่ไหมครับ
ครับครับเป็นรูปรอยรอ
ที่แจกหน้าข่าวนะครับ
อ่าแจกนักข่าวแจกตำรวจทหารนั่น
อืมครับ
นั่นแหละแล้วแจกวันเกิดแก แจกวันเกิดแกนั่นแหละ ก็นั่นก็คล้องคออันนั้นก็คล้องคอ ก็ ขับมาจากนครสวรรค์จะกลับบ้านเนี่ยไปนครสวรรค์มาพอมาถึงทาง ตรงบางปะหันเนี่ยตรงทางจะเข้าวัดหลวงพ่อ ผมก็แซง รถบรรทุกรถบัสอะไรมายาวมาเลยผมก็ขับ เร่งให้ทันอ่ะมันคือจะไม่ขวางครับประมาณสักร้อยสี่สิบได้
อืม
พอพอจะพ้นอ่ะ ยางยางซ้ายหลังระเบิดผมหมุน หมุนเข้าไปจะไป จะไปถูกบาริเออร์
ครับ
บอกว่าเกาะหลวงพ่อผมตายแน่ มาถึงปุ๊บ มันตีกลับ ม้วนอีกหนึ่งรอบแล้วก็ตกตุ้ม
อืม
ไอ้ไอ้ตอนลองระหว่างผมม้วนกลับเนี่ยนะมันจะมีวอลโว่กับ เบนซ์อ่ะขับฟุดฟุดผ่านผ่านร่องที่ผมลอยอยู่อ่ะ
ครับ
ไป แล้วก็ คือยางละเอียดเลย แล้วก็ คือล้อเบี้ยวเลยล่ะล้อเบี้ยวเลยเอามาทีนี้พวกสิบล้อมันก็กันไว้มันเห็นไกลๆเห็นเราลอยอยู่อะ ก็กันไว้แล้วก็มาช่วย พอรถอยู่ข้างทางก็ช่วยบีบไปลงมาข้างรถแล้วก็ไอ้ยางที่เสียก็เอายางอะไหล่มาใส่ แล้วก็ค่อยขับไปปั๊มไปตั้งไปตั้งตั้งหลักกันที่ปั๊ม
อื
แล้วพออีกสองวันผมจะไปหาหลวงพ่อ
ม
ก็จะบอกกับหลวงพ่อ จะกะว่าหลวงพ่อผมจะไม่ได้มาหาหลวงพ่อแล้วพออ้าปากหลวงพ่อหลวงพ่อหัวเราะเลย
อ๋อ เหมือนกับท่านรู้
แล้วแล้วผมไม่เล่าเลยแล้วผมไม่เล่าเลยว่าเรื่องนี้นี่ก็คือตัวผมเองเนี่ย ประสบการณ์สองครั้งเต็มๆแต่เรื่องเมตตามหานิยมนี่
อือหือ
ตั้งแต่ปีสี่สิบเนี่ยใครคล้องเยอะๆนี่ แม่บ้านต้องคอยดูแลให้ดีนะ อย่าเอาผมไม่บอก
<laughs> อ๋อตั้งแต่ปีศูนย์นี่คือหลวงพ่อเริ่มมหาลาภเยอะละ
อ่าก็ขอขอให้หลวงพ่อเปลี่ยนนะเปลี่ยนมหาลาภเปลี่ยนเป็นเป็นเอของเมตตาเพราะว่าหลวงพ่อเหนียวมาตลอดถึงสี่สิบเนี่ยเหนียวมาตลอดแล้ว
ครับ อื
ตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีหาความเมตตามาแกก็ลองให้
ม อ๋อวิกฤตต้มยำกุ้งพอดีครับ
ใช่แกก็หาความเมตตามาแล้วหลวงพ่อคูณก็ป่วย
อืม
คนจะมาให้ เหยียบ เหยียบไอ้ อะไรนะที่ขายอ่ะไม่เหยียบหลวงพ่อเนี่ยแกจะ อ่าเคล็ดลับก็ไม่อยากจะบอกเดี๋ยวคนมันก็จะรู้มาก หลวงพ่อเนี่ยจะไม่เคย ในรูปในหลวงรอเก้ากับรอห้าเนี่ย
อืม
ท่านไม่เคยทำตำหนิอะไรรับรองได้พวกที่เซ็นตรงนั้นนะผม
อ
ไม่ไม่สบายใจื
ม
พ่อจะเซ็นที่อื่น ของ ใบปฏิทินนะหลวงพ่อจะเซ็นมุมเลย ภาพที่คุณจินเออที่คุณจินมีเนี่ยคุณจินเอาปฏิทินมาให้มาก่อนเขาอยู่ธนาคารเนี่ย
เส้นขอบขอบ ฮะ
หลวงพ่อจะเซ็นขอบขอบไม่เซ็นที่องค์เพราะว่าภาพนั้นจะเป็นภาพรอเก้าเต็มองค์
อืม
นี่คือคือแล้วหลวงพ่อเนี่ยเป็นคนรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ย้ำความรู้สึก เสมอ คนเราจะดีได้ต้องต้องต้องทำสามสิ่งให้ได้
อืม
นะครับ นี่ก็คือนี่ก็ประสบการณ์ของผมเนี่ยผมจะเล่าเรื่องของหลวงพ่อเนี่ยมัน มันเยอะมันเยอะ
เยอะเลย ครับขอบคุณครับคุณลุง
เป็นเป็นปีก็ไม่จบ ทีละตอนละตอนผมต้องบอกบางภาพเนี่ยผมให้ผู้สื่อข่าวไปหมดแล้วใครมีภาพเก่าๆเนี่ยอย่างนี้ก็ต้องขอบคุณหมาเจมส์ทำให้ผมนึกถึงว่าภาพนี้ไปที่นู่นที่นี่เพราะว่าตอนนี้ผมว่าวัดจันทร์น่าจะมีรูปหลวงพ่อมากสุด
<laughs> อืม
ถ้ากะนั่นกันจริงๆนะ
ครับ
ผมดูแล้วเนี่ยรูปที่รูปที่หลวงพ่อเนี่ยแต่เพียงแต่ว่า ท่านแม้ว่าออกมาโชว์เองมั้ง ของคนอื่นเนี่ย ที่โชว์ไปกับหลวงพ่อ ที่บอกว่าเป็นลูกศิษย์ลูกศิษย์
อืม
นะมีอย่างอย่างนี้เปล่าไม่รู้ ใช่ไหมฮะ เพราะว่าก่อนนี้ผม ผมเมื่อก่อนเนี่ยเจ๊จินเนี่ยจะมีรูปเยอะเพราะเจ๊จุนเนี่ยเจ๊จินเนี่ยจะมีกล้องถ่ายรูปเพราะพวกเราไม่มีเขาจะมีกล้องประจำตัวไง
อืม
เลยเลยภาพพี่เรืองอะไรมากกับผมเพราะผมเป็นศิษย์น้องไงไม่ใช่ศิษย์พี่ไม่หล่อ แซวนั่นนิดแซวเต้านั่นนิด
โอเคครับ คุณลุงเห็นคุณลุงไม่ไม่ใส่เลสเลยคุณลุงใส่อะไรอะครับกำไลหรือเปล่าครับ
กำไรรวยเพิ่มพูน
อ๋อกำไลรวยเพิ่มพูน อันนั้นใช่ไหมครับคุณลุง
ใช่ใช่
อ๋ออันนี้นี่นี่อันนี้คือ
แต่ เลทเนี่ยที่ผมผมผมไม่ใส่มาตั้งแต่ปีสี่แปด
อ๋อ
เพราะว่าผมน้อยใจ ผมเป็นคนขออนุญาตไงสร้างสี่แปดเอง
สี่แปดรุ่นแรก
ไม่ไม่รุ่นแรก
ไม่ใช่รุ่นแรกครับ
รุ่นเจ็ดรอบอายุแปดสี่แปดแปดสี่รุ่นแรกสามเจ็ด
อ๋อ
รุ่นแรก
ครบเจ็ดรอบ เหรียญที่ที่ที่ปลุกเสกพร้อมกับเหรียญสารพัดดีใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
เสียทรัพย์ดีเขามาฝากเศษ แต่ได้นะเสียเหรียญนั่นนะ ปกติแล้วว่าผมเป็นขออนุญาตกรรมการก็น่าจะเก็บไว้ผมสักหลายๆเส้นหน่อยให้ผมเส้นเดียว แล้วผมก็มีพรรคพวกต้องเยอะแยะผมจะได้ยังไง
<laughs> แล้วคุณลุงทำไมถึงใส่ไอ้กำไลรวยเพิ่มพูนนะคุณลุง
ผมมั่นใจไงเพราะผมไปช่วย ไปช่วย หลวงพ่อเนี่ยไปที่ที่ไปช่วยหลวงพ่อก็เพราะทำอะไรเลยเพิ่มพูนเนี่ย
อ๋อ
อ่าเพราะว่าเรื่องเงินเรื่องอะไร เมื่อก่อนนี้ พระเลขาอะไรอะไรเนี่ยมันก็ไม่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 เราไม่ไปพูดแล้วก็ มันจะได้บูรณะวัดเสร็จสักที เมื่อก่อนเนี่ยอย่างอย่างภาพนั้นน่ะ เวลาเนี่ยสร้างอะไรเลยเพิ่มพูนเนี่ยมันก็จะมีไอ้อ๋อนี่เออเจอแล้วเนี่ย จะมีจะมีอยู่ภาพเนี่ย
ฮะ
จะนั่งวางเนี่ยไว้สำหรับแจกคนเนี่ยถุงเงินถุงทองเนี่ย
อ๋อ
ใช่ไหมจะภาพภาพนิ่งอ่ะดูที่ที่พานอ่ะ ตรงหัวเข่าแก
ครับ
มันจะมองเห็นเลยเนี่ย เนี่ยผม แล้วมันสวยไงแล้วเป็นมงคลแล้วเป็นอมตะข้างหลังเนี่ยปีใหม่ก็ได้ตรุษจีนก็ได้เห็นไหม
อ๋อ
เห็นไหม ไม่น่าเชื่อนะว่ามันจะเป็นอมตะได้ไม่ต้องบอกปีพอปีใหม่ก็ยกมือผมจะให้กันทีตรุษจีนเอาไปให้กันที
ฮะ คำมงคลคำอวยพรนะครับคุณลุง
อ่าเนี่ยอายุวันนะเพิ่มพูนเนี่ยเห็นไหมรวยรวยละอ่า
อ่ารวยเงินทอง
อ่า รวยเงินทองมั่งมีสีสุขเห็นไหม
อืม
นี่ เบียดไอ้กิ่ง มั่งมีสีสุขอ่า
อ๋อกิ่งมั่งมีสีสุข
เพิ่มเพิ่มลาภ ยศสรรเสริญสุข พูนด้วยทรัพย์สินทวีอุดมสุขเนี่ย มันเป็นภาพมงคลทั้งหมดเลยเนี่ยเห็นไหมนี่รวยเพิ่มพูนเห็นไหม
อ๋อ รวยเพิ่มพูน
มันเป็นเห็นไหม
อืม
บางทีมันฝังสัจธรรมอะไรไว้ที่บางคนไม่ ไม่ได้มองกันไง แล้วตอนหลังเนี่ยเทคโนโลยีหรือว่าความเป็นสมัยใหม่มันก็จะมี มันก็ต้องทำสวยขึ้น
อืม
ใช่ไหมฮะไม่ว่าจะเป็นลงยาไม่ว่าจะเป็นบล็อกคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยมันก็จะต้องสวยกับเก่าแต่ความเป็นคลาสสิกแล้วเนี่ย ผมว่า ของเก่าก็ดูไม่จืดดูไม่ไม่เหมือนเดี๋ยว ดูวนมา